Yo, what's up คำสมิดานีฮาวมาโคนิชิวะ Welcome to luxsafari Channel เด้อพี่บ้า
ว่าพรื้ว่าพรื้ลำแต่เจ้าเฮียอะไรวะ
ว intro แบบใหม่เอา
จริงเหรอมึงต้องจำได้นะ
คือแบบเอาทุก
ขอขออีกทีขออีกที
<laughs> จำไม่ได้แล้ว
ขออีกทีเอามาอะไรแล้วขออีกที
เออแต่
อามิงกะลาบา
อ๋อ
อ่าอะไรนะชาโลม
กระดอยเยปรม
เฮ้ยอะไรวะโจยคเนียกระโดทมทมเนี่ย
อืม
โอ้โห ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง luxsafari
โย
ผม joetossakan ครับ
ผมไม่ไม่ไมตรีตกปลาครับ
ชื่อมึงยาวอยู่แล้วนะชื่อมึงยาวแล้วนะ
นี่แหละเอาแบบยาวๆ
คือจริงๆอ่ะวันเนี้ยเราจะไปไหนกันผมยังไม่ทราบเลย
จริงๆตอนแรกอ่ะเราจะไปปลาช่อนบุฟเฟ่แต่ปัญหาคือ
คือทำงาน
<laughs> ไม่ใช่ตื่นเที่ยง
แล้วปัญหาคือบุฟเฟ่แม่งปิดสี่โมงครึ่งห่างจากตัวเราประมาณร้อยกว่าโลก็คือใช้เวลาไปตกประมาณแบบ
<laughs> เออ เออ สองชั่วโมง
ไม่ถึงไม่ถึงสองชั่วโมงคิดว่าบุฟเฟ่บุฟเฟ่คงไม่พอโดนมือแรกเอาไปกินหมดละ
ก็เลยเปลี่ยนแผน
จริงเหรอ
วันนี้
ผมไม่เคยอีกแล้วนะวันนี้ผมไม่เคยอีกแล้วนะ
ไม่เคยเหรอ เอาคุณไม่เคยแบบ outdoor อะไรอย่างเงี้ยเหรอข้างทางอะไรอย่างเงี้ยครับ
เฮ้ยอะไรวะ มันก็กึ่งกึ่งนะแต่ว่าแบบเอ่อ just oral อะไรเงี้ย
อ๋ออ่าบนระระเบียงใช่ไหม
กินเออกิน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 ใช้ปากกินกินขนมข้างทางเออ
อ๋อ วันนี้เรามาลองเกมข้างทางปลาช่อนปลาชะโด
โหผมไม่เคยตกเลยคุณก็พาหลอกผมไปตีปลากระพงหลอกผมไปอะไรนะสะพานประตู
อ่า อาจิเป็นไงฮะ
<laughs> ได้วัวมากินตัวหนึ่งสองชิ้นคุณพระคุณเจ้า
อืม fish nugget คนละชิ้น
เออโถเอ้ย
อ่ะก็เกมข้างทางหลักๆแล้วเป็นเกมผิวน้ำ
เออ
หนอนยางกบยางอะไรประมาณเนี้ย
เฮ้ยถ้ามันไม่ผิวน้ำได้ปะ
ถ้าไม่ผิวน้ำก็ได้นะ
หนอนยางเนี่ยนะ
เท็กซัสก็กิน
เท็กซัสเหรอคุณมีคุณมีเหยื่อไหม
มีครับวันนี้มีพร้อมคือเหยื่อช่อนนะพร้อมหมดเลยแต่ว่าถ้าเจอชะโดไม่รู้ว่าทำไงเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าอุปกรณ์เล็กนะฮะ
จริงเหรอชะโดกินได้ไหม
ฮะหมายถึง
เอาไปกินเองอะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้ได้
จริงเหรอแต่เขาบอกว่าไม่อร่อยเท่าปลาช่อนเนี่ย
แล้วแต่นะถ้าทางมาเลเขาเขา
ชูชะโดมากกว่า
เออชูชะโดนะเมืองไทยทำฟาร์มชะโดส่งออกนอกนะครับอืมนี่ใช่ครับ
อ๋อ เฮ้ยจริงเหรอ โอ้เจ๋งว่ะ
แต่คนไทยไม่กินนะไม่ค่อยกินกัน
งั้นเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าวันนี้อ่ะเดี๋ยวคุณชี้ไปก่อนว่าหมายเป็นไงบ้าง
อ่า อ่ะแต่จริงๆตรงเนี้ยถึงหมายแล้วนะ
โอ้โห
นี่ครับนี่ครับ
อันนี้ถือว่าหมายสวยไหม
ก็ใช้ได้นะ
เออ
นี่ก็ครับหมายยาวเลยครับถนนเส้นนี้
เอ อ แต่ว่าเราขับขับรถยนต์มา เอ้ยรถกระบะมานะครับ
อืม
มีเอ่อเจ้าของแบรนด์ไหนนะครับ อยากให้เราขับรถของท่านไปเที่ยวนะครับ
อ่าถึงถึงท่านเจ้าของ Ferrari Porsche และก็ Lamborghini นะครับ
มัน มันจะลำบากในการขนของนะครับ
อ๋อ โอเคครับ
ก็เอาแบบที่มันแบบใหญ่ๆหน่อยก็ได้เลย
อ่า อย่าง
จริงๆเราอยากมีทริปที่แบบว่าขับจากกรุงเทพไปเหนือไปใต้ ไปแบบที่ไกลๆแบบรถของท่านเหมาะกับการเดินทางหรือไม่
อืมก็สักคูโบต้าอืม
เออ เออ ได้หมดได้หมดได้หมด
ไปลองกันดีกว่าตรงนี้ นี่ครับสภาพหน้าหมายเรา ตอนนี้ พี่โจเห็นปลากัดอยู่ทางนู้นนะครับ อ่าโอ้โห skipping
เพื่ออะไรอ่ะ
เด้งสองที
จริงเหรอ แล้วมันจะได้อะไรอ่ะ
ความเท่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะ
ชัวร์หรือเปล่า
ชัวร์ล่วงน้ำชัวร์
Two thousand years later.
ตอนนี้นะครับ เราขับเข้ามาแถวอำเภอบ้านแพ้วแล้วข้ามไปนู้นนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นน
เอเหมือนจะข้ามลำบากเหมือนกันนะตรงนี้นะ
ี่ อืมจะเจองูแล้วเนี่ย
อุ้ย เออ นิดลงได้ลงได้
เฮ้ยมันมุดได้เหรอ
ลงได้ลงได้ลงได้ โอเค ตอนแรก
ฮึบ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 อ๋อ
เออ
เฮ้ย สวยงามว่ะ อ๋อ
หมายอย่างนี้ตีความเป็นยังไงบ้างครับท่านเซนเซครับ
มีปลาเป็นไปได้สองชนิดนะครับ ไม่ปลาอินทรีก็เป็นทูน่าครีบน้ำเงินนะครับตรงนี้แน่นอนครับ
ครับผม มีมีมีอะไรที่ดีกว่านี้ไหมครับ
คาดว่าชะโดช่อนกระสูบนะดูสภาพน้ำอาจจะมีกระสูบนะไหลไหลเอื่อยๆนะครับไหลเอื่อยๆไหลเอื่อยๆน้ำค่อนข้างใสนะ
จริงฮะอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเขาดู
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทุกคน อ่า ให้ตีให้ดูก่อนไหม
ได้เลยครับได้เลย
สักไม้หนึ่ง
ได้เลยครับ
เอาแบบไม้แรกก็ได้ตัวเลยนะอ่าอ่าดูนะดูนะดูนะเดี๋ยวผมจะตีให้ดูนะครับไม้เดียวก็ได้ตัวเลย
ว้าวอันนี้เหมือนเรา
เอาใหม่นะครับเอาใหม่
อ๋อ อันนี้คือ
ฟู่ครับ
ฟู่ฟู่เหรอครับ โอ้โห คุยเยอะด้วยไอสัตว์
เนี่ยตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ย จริงเหรอ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู แต่มันไม่มีมุมตีนะ
อ่า อันนี้น่าเล่นคันฟลายนะครับ
อ่า
คาดว่าต้องมีตัวใช่ไหมฮะ
โอเคครับคัดไม่มีตัวครับ
ไอสัตว์เลย
อุ๊ย ขอเสียงเขา
เสียงเขายิงปืนครับ บอบ้านกู
ยิงไล่เราใช่ไหมครับ
อะไรนะฮะ
ยิงไล่เราใช่ไหมครับ
คงไม่ได้ยิงไล่ครับคงจะยิงจริงๆนะครับ
ยิงให้ตายเลย
ใช่ครับ โอเคหลังจากตีประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมงแล้วนะครับนี่ก็ เราคงต้องไหลไปที่อื่นบ้างแล้วนะครับ
อืมไม้สวยนะ
ใช่
อืม แต่
แต่ไม่กินไปดีกว่าไม่มีตัวนะครับ
ไปเราไปขึ้นรถเรากันต่อ
นู่นนู่นนู่น เราแอบเราแอบเห็นนู่นนู่นนู่น
นู่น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 
คุณจะมาตัวเท่าผมไม่ได้นะ
นี่ชาวแก๊งชาวแก๊งเขาตีอยู่
เดี๋ยวเข้าไปทักทายเขาหน่อยดีกว่า
อืม
เอาถ่ายแล้วเหรอ เนื่องจากเราตกปลา ได้ดีๆกันเหลือเกินนะครับแล้วก็เราย้ายหมายไปเรื่อยเปื่อยเพราะว่าไม่กล้าตกหลายๆที่แล้วก็ไม่มีที่จอด แล้วก็มาสะดุดตากับตรงนี้ครับ ลุงนิด ไอติมกะทิสด นะครับวันนี้เราพบกับลุงนิดได้เลยนะครับไม่ใช่ <laughs> ไม่ตีกินอะไรดีกว่า
เอาใส่ขนมปัง
ใส่ขนมปังเอาอะไรอ่ะเอาอะไรอ่ะเขามีหลากหลายรส อ๋อคือเบสเขาจะเป็นกะทิหมดเลยนะคุณว้าว
นั้นผม
กะทิโบราณคาราเมล salted กะทิโกโก้กะทิกาแฟกะทิเผือก
ผมเอากะทิโบราณครับ
ใส่เครื่องไหมคะ
เมาเบอร์รี่ กินแล้วต้องเมานะ
<laughs>
ค่ะ
ขอ อ่า salted กับ เผือกแล้วกัน
ค่ะใส่เครื่องไหมคะมีลูกชิดกับข้าวเหนียวแล้วก็วุ้นมะพร้าว
เฮ้ย salted คาราเมลนะโอ้โห
ขอบคุณครับโอ้โหอ่ะ
เอาดูดูนะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยดูดี อันนี้อย่างอย่างนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
วิท
ยี่สิบห้าบาท
โอ้โห
อ่า
the best the best
เวลาเขาใส่ขนมปังแล้ววิธีกินมันจะกินยากนะตอนแรก
ครับผม
เราต้องทำให้มันแบนก่อน
ครับ อ๋อ นี่ป้องป้องกันเพื่อนขอชิมด้วยนะครับ
<laughs> เอาโอเคโอเคนะกินแล้วกัน
เออ อันนี้มี เผือกกับ ซอสที่เอากู อืม
คาราเมลคืออันบนใช่ไหมครับ
โบราณจะสองอันล่าง
อืมอร่อยอ่ะ
อืมแถวนี้เป็นแถวอะไรนะบ้านแพ้ว แสดงว่าที่ดังคือมะพร้าวคือยิงหมายตะเกีย มันมีแต่ที่หน้าลงนะแต่ว่าเขาอะ
เก็บมะพร้าวกันอยู่
ตัดมะพร้าวแล้วก็ปล่อยมะพร้าวลงในคลอง แล้วก็ผูกมัดเป็นพวงๆแล้วก็เคลื่อนย้ายเข้าบ้านเคลื่อนย้ายไปที่อื่น เพราะนั้นแล้ว
เรา
ปลาช่อนไม่มี กิน กะทิดีกว่า ซื้อกลับบ้านได้ไหม
แล้วพี่จะใส่อะไรนะ
<laughs> มีแบบรสชาติแบบเอ่อยูนิคเลยไหมฮะแบบรสแบบ
ที่มาแล้วต้องได้กินเหรอ
ผัดไทยหรืออะไรเงี้ย แปลกๆเลยอะ
เออที่นี่มีลิ้นจี่กัญชากระชายน้ำผึ้งมะนาวก็เคย
อะไรนะฮะ
มีลิ้นจี่กัญชากระชายน้ำผึ้งมะนาวก็เคย
อ้าวจัดมาสิครับ
ลิ้นจี่กัญชา
ใช่ค่ะ
โอ้ยเอาตอนนี้คือยังไงฮะ
เอ่อไอติมจะเปลี่ยนรสไปตามอารมณ์แม่ค้าค่ะ
อ๋อคือพี่เป็นคนทำคนเดียวเลย
ใช่
โอ้โห เอ๊อยากรู้ว่าอารมณ์เขาเป็นยังไงตอนทำกัญชานะครับ
เอ่อถ้าลิ้นจี่กัญชามันก็มันมันก็แล้วแต่เราด้วยว่า สัปดาห์นี้เราอยากทำรสอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
อื ม
มันมันจะเวียนรสไปเรื่อยๆ
ม
อย่างบางคนมาอยากกินถั่วดำมาแล้วก็ไม่ได้กินมารอบหน้าค่อยมาใหม่
อย่างหนึ่งนะที่ผมรู้สึกเลย ไอติมนี้เนี่ย ไม่ได้หวานแบบ หวานปี๊ดอะ แต่แม่งโคตรมันเลย
อืม
อุดมคติมาก
ช้อนเอาไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ
โอ
ขอบคุณนะครับ
้
รวมมิตรนะรวมมิตรทุกรสเลย
เออเล่นกาแฟก่อน
คือมันเป็นกะทิกาแฟนะ
เฮ้ยอร่อย
กะทิกาแฟเหรอ
เอออร่อยเลย อร่อยเลย คือผมอยากให้คุณนึกถึงพวกแบบ โกปิโก้อะ
เออ
โกปิโก้ อันนี้น่าจะเป็นบวยบวยมะขาม
บวย
โหยแม่งคืนชีพเลยบวยมะขามกูคืนชีพเลย
สดชื่นนะ มะม่วงใช่ป่ะ
อ่ามะม่วงใช่ไหมกะทิมะม่วง อกล่องด้วยนะ มะม่วงอกล่อง
เฮ้ย
ฟักทองแตงไทย
คุณลอง เฮ้ย
อืมโทษนะครับ มะม่วงนี่เราใช้มะม่วงสดอะไรอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ค่ะไม่ใส่สีไม่แต่ง
เออ
ไม่ใช้ความเย็นด้วยนะ
อกล่องใช้ใช้ใช้ไม่ใช้มันจะแข็งไงล่ะมาดูเม่าเบอร์รี่
อ๋อ มัลเบอร์รี่ก็คือภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะ
อ่า หม่อนลูกหม่อน
หม่อน
อ่า
คือผมก็ ถ่ายไปด้วยนะแล้วก็กินไปด้วยครับ
ครับ อือหือ อืมผมแนะนำเลยนะใครชอบแบบแนวไอศกรีมชื่อดังที่โฆษณาว่ามีข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวมูนเขามีนะข้าวเหนียวมูนเขามี
อืม นี่แหละนี่นี่
นี่ ข้าวเหนียวมูนเขามีนะมะม่วงเขามีนะ
อุ้ยมะม่วงลูกใหญ่มากเลยนะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เอออืม
น้ำมะละกอ นี่เขาสุภาพกับเรามากเลยนะไอติมนี้นะ ตักใส่ไปเลยถ้วยยี่สิบบาท จบ อร่อยมากหอม
อืม อร่อยจริงๆเอาครับ
มาเดียปะ สามขวดแล้วกันแล้วก็ น้ำสำรองอีก
พี่โจน้ำน้ำสำรองคืออะไรครับผมไม่รู้
มันเป็น คล้ายกับแบบแนวธัญพืชชนิดหนึ่งคุณ
อารมณ์ประมาณรังนก
อ่ามันจะเป็นมันจะเป็นเม็ดเล็กๆอย่างเงี้ยเอาไปแช่น้ำแล้วจะพอง
ลัง
ได้
พองเสร็จปั๊บล้างให้สะอาดแล้วก็มาต้มแม่งเป็นเหมือนแบบ
อ๋อ
feel feeling แบบ texture มันจะเหมือนกันกับ รังนกรังนกแบบคุณเคยกินรังนกไหมเออที่แบบ ทอดมาแล้วก็มาเคลือบแปะแซ
อ่า
คนละลัง
คนละอัน คนละอัน รังรังนกแบบต้มแบบต้ม มันจะเหมือนกันนี่นะมันจะเป็นแบบน้ำหยุยๆคุณไม่เคยกินใช่ไหม
อืม ไม่เคยครับ
เป็นเท่าไหร่ครับทั้งหมด
ร้อยกับห้าบาท
โอ้โห
นี่
กินกินแทบพังบ้านหนึ่งร้อยห้าบาท
ผมมีผมมี
ครับผม
นะคะ
ฝากไว้ด้วยนะระหว่างทางใครหาหมายตกปลาก็จริงๆอย่างเราแหละคำว่ารัก luxsafari ของเราคือ ไม่ได้ปลาไม่ได้ตก
นี่คือเราเรา
หาของกิน
เรามาตกปลาตั้งแต่บ่ายโมงแล้วนะ
ใช่
เพิ่งจะตีได้แค่สองหมายที่เหลือคือนั่งตากแอร์กับแวะกินไอติม
เออมันร้อนจัดไง
วันนี้สามสิบแปดนะ
เออ
ร้อนมาก
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเย็นๆเราอาจจะเจอแบบอากาศดีขึ้น
ใช่เพราะฉะนั้นนะฮะ นี่เลยถ้าคุณกลัวจะเสียชีวิต แวะมาที่ ลุงนิดไอติมกะทิสด
บ้านแพ้ว
บ้านแพ้วบ้านแพ้ว อ่ะงั้นฝากร้านได้เลยครับผม
ค่ะก็เอ่อฝากร้านไอติมกะทิสดลุงนิดด้วยนะคะอยู่ที่อำเภอบ้านแพ้วตำบลบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
นะครับมีผงมีเพจอะไรไหมฮะ
มีเพจไอติมกะทิสดลุงนิดค่ะ
อ่าแล้วลุงนิดคือใครครับพี่
ลุงนิดคือพ่อ
<laughs> อ่ะเขาตอบเราแล้วนะครับชัดเจนดีนะครับลุงนิดคือพ่อ
ไม่ถ่ายไม่ถ่าย โอ้โห เรียบร้อย
ออ
เห็นหรือเปล่า เอา โอ้โห
โอ้โห
เรียบร้อยนะครับ
อือหืออือหือ
เต็มปากครับ ท่านผู้ชม
ย
เรียบร้อีย เรียบร้อย
ปลาช่อนละโต
ปลาช่อนบ้านแพ้วนะครับ ไม่ได้มีแต่ไอติมนะครับ โอ้โห
โอ้โห
เต็มปากเลย
โอ้โห
สวยๆด้วยนะ
ดำปีเลย
อ่ะโอเค
ครับ
เราก็ตกเป็นเกมกีฬานะครับ
ครับอันนี้ปล่อยไปเลี้ยงลูกนะ
เลี้ยงลูกนะครับ นี่ครับแต่สวยๆนะ
นี่
อืมเรียบร้อยนะครับ
อืม แตะซะนะครับ
ใช่ครับ bye bye เย
เย้้
LuxSafari
กูว่ากลับไปกูร้อนกู
ไปไป
เหี้ยร้อนสัตว์ โอเค คุณ เป็นไงวันนี้
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมาก ๆ เลยนะครับวันนี้ ผมคนเดียวไง
ไอสัตว์เอ้ย
<laughs> วันนี้ได้ปลาช่อนที่บ้านแพ้วมาหนึ่งตัวนะครับ ผมได้ไปหนึ่งตัว
ผมได้น้ำตาลสดสามขวด
<laughs>
แล้วก็น้ำสำรองหนึ่งขวดนะครับตรงนี้เราอยู่ใต้สะพานแล้วก็เลยแบบเห็นว่าอากาศดีแล้วก็แสงน่าจะหมดแล้วถือโอกาสล่ำลาทุกท่านเลยนะครับเอาเป็นว่าคลิปต่อต่อไปท่านอยากให้เราไปไหนนะบอกมาได้เลยนะครับ
บอกมาได้เลยครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางเพจนะครับทาง ไอ จี TikTok ไม่รู้เล่นไม่เล่นแต่ไปเสิร์ชดูอาจจะเจอ
ทวิตเตอร์
Twitter ด้วยเหรอ
เออ
ไอ้รับงานอะไรอะไร รับงานตกปลา
รับงานตกปลา
แฮชแท็กรับงานตกปลา
<laughs>
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาถึงจนถึงตอนนี้นะเฮียเหนื่อยชิบหายเลยคือเหนื่อยไหมเนี่ยกูร้อน ไม่ตีหรอกกูไปเดี๋ยวมึงเจอกูบ้างเดี๋ยวเกมหน้ากูจะเอามึงให้หนักเลย
โอ้โห อ่ะ
วันนี้ให้ไมตรีไปวันหนึ่งนะครับหนุกๆนานๆกันแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อุ้ยเฮียลืมเปิดหน้าลอก